มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะคะมีพลังทางเพศสูงแต่ไม่แสดงออก เป็น คนลุ่มหลง ในกิเลสตัณหานะเจ้าชู้หลายใจเป็นหญิงก็เย้ายวนใจชาย นะวุ่นวายอยู่กับความรัก สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่สวัสดีปีใหม่ทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะไปต่อที่ชาวราศีมีนธาตุน้ำนะคะ กับ โซเมตเนื้อคู่นะคะกับห้าคำถาม ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนติดตามตลอดหนึ่งปีที่ผ่านไปนะคะเข้าสู่ปีที่สองแล้ว มีความสุข มีกายจิตกำลังใจเข้มแข็งนะคะรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความสุขความสำเร็จทุกประการตลอดปีและตลอดไปนะคะ อันนี้ก็วางไพ่แล้ว เมื่อคืนเนาะ ง่วงนอนไปก่อนก็มาต่อ อีกวัน อ่าฮู้นะคะคำถามคำถามที่ดีก็เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะ ฮู้เขาหรือเธอเป็นใคร นะเนื้อคู่ของชาวมีน เราอ่านดวงดาวของวันที่สามสิบเอ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เนื้อคู่นั้นก็คือ คนที่ อ่อนวัยกว่านะคะ นะ ปุตตะนะคะมาอยู่กรรมอาชีพนะเจอคนอ่อนวัยกว่า นะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกัน นะก็ รุ่งเรืองนะ กับ การขยัน ในงานนะเพื่อนเก่าคนนี้ ก็คืออสุรินทราหูพญามารผู้เรืองเดชนะยังไม่รู้จักอิ่มนะคะ อ่า มีจริตยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงนะคะ อ่า เป็นคนอ่อนวัยกว่านะท้วมๆอ้วนๆหน่อยนะ เป็นผู้ มีจริตยั่วยวนนะคะ รู้จักคุ้นเคยกัน อ่าอ่าเป็นคนโลภหน่อยเนาะ อยากมีอยากได้อยากเป็นเป็นคนเมานะ อยากได้อะไรแล้วต้องเอาให้ได้นะไม่ว่าจะเป็นไรไม่สนใจว่าจะถูกหรือผิดนะ รักใครรักจริงเกลียดใครอาฆาตเจ็บแล้วจำนะชอบกินชอบดื่มชอบเที่ยวค่ะเป็นคนดื้อหน่อย มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะคะมีพลังทางเพศสูงแต่ไม่แสดงออก เป็น คนลุ่มหลง ในกิเลสตัณหานะเจ้าชู้หลายใจเป็นหญิงก็เย้ายวนใจชาย นะวุ่นวายอยู่กับความรัก แล้วก็อ่านตามไพ่นั้นเนี่ย เป็นคนที่ ไม่น่าไว้วางใจนะไม่ซื่อสัตย์นะน่าไหว้หลังหลอกนะ การเงินนี้ก็ได้มาจากการเสี่ยงวิ่งเต้นนะคะ ความรักเราร้อน รุนแรงเจ้าชู้นะคะ ไม่รู้จักอิ่มนะรักปนความใคร่ ทำผิด กฎเกณฑ์ของสังคมนะคะรักซ่อนเร้นนะรักปิดบังอำพราง เออนี่เนื้อคู่ของมีนเหรอเนี่ยอืม อ่ามีกรรมเก่านะคะ อ่าความรัก นี่ก็ อ่า มีอารมณ์รุนแรงนะชอบทำร้ายนะ ชอบ วิวาท อืม อ่ะมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะคะ ก็ได้รับผลกรรมครั้งใหญ่จากกรรมเก่า มีกรรมเก่าค่ะคนตัวเล็ก รูปร่างสันทัดนะ ใช้สตินะคะอันนี้เขาไม่มีสตินะนะ เดวิลนี่นะที่ชาวมีนไปเกี่ยวข้องวินาศ นะคน ห่างไกลห่างไกลกันนะคะ ไปพบกับ คนอ่อนวัยกว่ามีเรื่องปนรักใคร่เข้ามา เป็นเพื่อนเก่านะคะ ความรักนี้ นะการกระทำ ของเขาเนี่ยนะ รุนแรงแล้วร้อนตอนนี้ก็ใจร้อน ก็ จากกันไปแล้วนะเพื่อนเก่าเนี่ยนะคนอ่อนวัยก็ ไปสมรัก ไปสมรสแล้วค่ะไม่ค่อยสมรักนะไม่ค่อยสมรักสมรสแล้วนะคะ ไปสมรสแล้ว ไปเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะ เกี่ยวข้องกับการปกครอง แล้วก็ได้คู่ไม่สมรักเท่าไร แต่ก็ได้ ทำงานใหญ่นะ ได้พบกับคู่แล้วนะคะ คู่นี้ก็ได้สำเร็จ จากคู่ค่ะได้จากคู่ ความรักนี่ก็ได้แต่งงานตามประเพณีนะคะเออ เข้าไปได้ดีแล้วนะชาวมีน ได้ทรัพย์สินบ้านรถที่ดินมาค่ะ อืมได้มาจากความลุ่มหลงนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มีปัญหา กับการที่ ชอบแข่งขันนะคะ ใช้อารมณ์มากกว่านะคะทั้งในเรื่องความรักส่วนตัว และการงาน ผู้รู้แล้วเขาหรือเธอเป็นใครเนื้อคู่เนี้ย มันดีเนาะชาวมีน อะไรวัดเกิดอะไรขึ้น นะอะไร นะเขาหรือเธอนั้นก็เป็นเจ้าของธุรกิจการงานนะ บริหารการงาน งานนี้ก็เกี่ยวข้องกับ The Lover นะ พันธุหลักแหล่งเนี่ย อลหม่านบ้านทรายทองเนี่ยนะนะสถานที่โออาหรูหราณเมืองกรุงแห่งหนึ่งนะ ฟ้าผ่าเปี้ยงก็ล่วงลงสู่พื้น ก็ยังประคับประคองต่อไปกับการค้านะ อันนี้ The Lover เป็นคนสวยคนหล่อนะหลงไหลในรูปลักษณ์ใบหน้านะทำงานค้าการค้าเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมแต่งหน้า เครื่องสำอางนะคะ อ่า หลงไหลในรูปลักษณ์ใบหน้านะ ทำการค้าก็มุ่งมั่นติดต่อค้าขายไกลๆงานออนไลน์ งาน นะงาน Delivery นะส่งสินค้า มีผู้คน มาสั่งสินค้านะนะ ก็ได้ ทำงานพิเศษและงานประจำ งานนี้ก็ ทำนะหลักแหล่งนะ ที่การเงินนี้เงียบๆนี่นะ The Tower คือการเงินและ การที่ได้ แต่งงานนะเกิดอะไรขึ้นวัดนะก็ได้ไปแต่งงานกับ พ่อไม้แม่ไม้นะ ในรอบเจ็ดปีนี้นะ โดยไม่คาดฝันฟ้าผ่าเปี้ยงก็ได้การเงินมานะตนเองก็หมุนเงินไปแต่ได้ จาก พ่อไม้แม่ไม้ผ่านการหย่าร้างมานะตนเองก็ได้ใช้ชีวิต ในแต่ละวันนี้แย่คนโน้นนิดคนนี้หน่อยนะเป็น ลักษณะ ที่ทำอะไร <coughs> ทำตามอารมณ์นะ ชอบเย้าแย่นะคะอืม ความหวังพังทลายนะอะไรที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำตามอารมณ์นะในเรื่องของกรรมเก่าอีกแล้วค่ะ ชอบตัวแย่นะคะ เป็นคนหูเบาค่ะใครว่ายังไงก็เอนไปตามเขา เออ อะไรที่เกิดขึ้นนี่ก็ การ ผิดหวังนะครั้งยิ่งใหญ่เลยมีกรรมเก่าค่ะ ความรักนี่ก็ ชอบ ทะเลาะวิวาทนะคะจิตใจนี้ ขัดแย้งนะคะ มีกรรมเก่าอีกแล้วค่ะคนคนนี้มีกรรมเก่าค่ะ ประมาทขาดสตินะคะ ฮวงจุ้ยก็ไม่ดีด้วย เป็นอะไรนะเกิดอะไรขึ้นก็เป็นคน ตัวเล็กๆนะนะ ไม่หล่อที่สวยอย่างที่คิดฝันนะ เห็นแล้วก็พลิกล็อกเลยลักษณะเขาเนี่ย นะคือมันคือภาพลวงตานะนะ ตัวจริงเห็นแล้ว ตัวเล็กๆนะ แวที่ไหน ที่ไหน นะนะสถานที่เมืองกรุงโออารุราแห่งหนึ่งนั้นเงียบเลยฟ้าผ่าเปี้ยง จากที่ขึ้นสูงๆล่วงลงสู่พื้นอ่ะก็ขึ้นได้ใหม่เป็น The Star นะ ชาวราศีมีนไปเกี่ยวข้องกับ The Star นะ ราหูเนี่ย ตัวแทนของดาวราหู นะเป็นคนที่ มีความหวังใหม่มาเยือนแล้วนะการงานนี้ ก็ได้สายเปย์มานะมาเจอสายเปย์อุปถัมภ์ ก็ได้ ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เหมือนชีวิตก็เหมือนชิงช้าชิงช้าสวรรค์นะขึ้นได้ก็ลงได้ขึ้นได้ใหม่อีกครั้งเพราะว่า นะได้คู่มาแล้วค่ะ ก็ได้พบคู่แล้วก็ ที่ไหนนะสถานที่ โอ อาร์ นะเมืองกรุงนะเป็นที่รู้จักนะคะ เป็นคนดังโดดเด่นดังนะคะการงานการเงินนี้สมดุลลงตัว กับการที่หมุนเวียนความสมหวังมาให้แต่ก็ยังไม่พอใจนะเครียดเลย หน้าแก่ขึ้นเยอะเลย กินไม่ได้นอนไม่หลับ เครียดนะคะอ่าก็ก็เริ่มจากที่ ยังไม่พอใจนะ ไปเกี่ยวข้องกับ เพื่อนเก่านะคะ ปัจจุบันกรรมของเขานี่ก็ ยังเกี่ยวข้องกับกิจกรรม เกี่ยวข้องกับ นะอารมณ์นะคะเป็นอารมณ์ที่ ติดตัวมานะมีกรรมเก่าค่ะอารมณ์รุนแรงนะคะ What who what where when เมื่อไรเมื่อไร เมื่อไร เมื่อไรคนคนนี้จะไปสักทีอ่ะก็ไปแล้วเนี่ยนะ ไปแล้วไปรับไม่กลับมาแล้ว เมื่อไรเว้นนะเว้น the lover นี่นะคนรักคนอ่อนวัยกว่านะอ่อนทุนนี่นะ เนี่ยไปแล้วนะคะเขาก็ไปดูแลธุรกิจการงาน ของเขาเนี่ยแหละไปแล้วไปรับนะคะเป็นคนสวยคนหล่อนะคะ ก็หลงไหลได้ปลื้มกับรูปลักษณ์ใบหน้านะคนหลงไหล ภาพลักษณ์นะคะ ต้องดูดีค่ะ อ่าเขาก็ไปแล้วนะชีวิตเขาสมดุลลงตัวแล้วนะงานเนี่ยที่เขาทำมายาวนานนะชอบทำอะไรโลดโผนนะคะดื้อๆหน่อย เขาก็ไปแล้วเพราะว่า ได้พบกับ คู่นะ เนี่ยเขามีคู่ได้พบคู่คนไกลเจอพ่อไม้แม่ไม้มีลูกติดนะ ก็ก็ เขาก็มีคู่รักคนรักอ่ะก็มีบุตรหลานมาเชยชมแล้วก็ เดินหน้าต่อไปแล้วนะคะดูแลธุรกิจการงานของเขา Why ทำไม ทำไมถึงทำกับฉันได้ เขาไม่ได้ทำอะไรหรอก เขาเป็นคน มโนนะเขาวาดฝันหวังเอาไว้แต่มันเหนื่อยเขาไม่ทำแล้วเขายอมแพ้ไปแล้ว นะเขาก็ไปบุกตะลุยหางานอาชีพของเขา ขยันหางานนะเก่งในการงานก็จะมีงานเข้ามา อันนี้ก็ ชอบขัดแย้งกับผู้มีบนบารมีเหนือกว่านะ เป็นคนไม่ค่อยอ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนนะนะก็อย่างว่าคนเมาอะนะ ก็ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นนะอันนี้ก็พยายามหางานก็ไม่ตลอดนะก็ต้องได้คู่นะ ต้องได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะมีบุตรหลานด้วยกัน ความฝันของเขานี่ก็ไม่ไล่ล่านะมันเหนื่อย เพราะสบายตั้งแต่เล็กแต่น้อยนะ นะ สบายตั้งแต่เกิดทุกข์ตามใจด้วย นะอันนี้ toxic relationship นะเขาเนี่ย ก็โชคดีแล้วไม่ต้องมาเจอ อันนี้ถ้ามาเจอนะเจ้ากรรมนายเวรนะคะเพราะว่าเขามีกรรมเก่า ต้องมาแก้ไขนะ อ่ะ เขาก็มีคู่แล้วนะมีบ้านมีรถหลักทรัพย์ที่ดินมีบริวารมากมายงานนี้ก็ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับงานโลดโผนนะ งานสุขภาพงานฟิตเนสงานออกกำลังกายนะ ก็ ดูแลหุ่นให้สวยหล่อต่อไปนะคะก็มีการเงินมั่นคงงานนี้ก็ สู้จนหยดสุดท้ายไม่ปล่อยงานนี้นะคะเรื่องความฝันนั้นมันเหนื่อยแล้วค่ะพอแค่นี้แหละนะ ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ The Chariot นี้เขาก็ ถ้า จะไม่ยอมแพ้ก็ในเรื่อง งานนี่แหละนะ เป็นคนสุขภาพดีนะคะ ก็ได้การเงินมั่นคงก็มี บริวารของเขานะ ก็ได้คู่ก็ได้พบคู่ ที่ มี การสมรสมาแล้ว มีลูกติดมาด้วย ที่เขาไม่ยอมแพ้นี่ก็ มุ่งมั่นตั้งใจก็ในเรื่อง งานของเขาที่ทำมายาวนาน มีโอกาสเดินทางไปต่างประเทศนะคะติดต่อ งานต่างประเทศค่ะ กิจการก็ต้องฝ่าฟันต่อไปนะคะอันนี้เป็นคนชอบใช้กำลังรุนแรงนะชอบใช้โทสะเข้าแก้ปัญหา มีพละกำลัง แบบนักกีฬานะคะ คำแนะนำนะให้กับชาว มีนนะคะจอย พบความสุขในชีวิตในทุกสถานการณ์ ใช้เวลากับผู้คนด้วยพลังบวก ทำให้ชีวิต ได้อาบแสงสว่างของพลังบวกเหมือนได้ทำให้ชีวิตได้เต้นรำนะยินดีด้วยนะคะ Release ปล่อยวางอโหสิกรรมเริ่มที่ตนเอง ปล่อยวางกับความคิดลบและ move on เพื่อให้ชีวิตก้าวหน้าต้องปล่อยวางกับความคิดเก่าๆอันนี้สิ่งเก่าๆนะคะเนี่ย อันนี้ก็มีเวรกรรมเก่าของเขานะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยดีแล้วนะคะ ความรู้สึกสถานการณ์ที่ไม่มีประโยชน์กับพลังงาน คิดถึงดอกไม้งาม ปล่อยให้มันเบ่งบาน มองเห็นข้างหน้าชัดเจน สำคัญด้วยการปล่อยวาง ความเจ็บปวด ความทรงจำเก่าๆที่เป็นบาดแผลนั้น ปล่อยวางกัน let it go นะคะ อโหสิกรรม เริ่มที่เราก่อนแล้วก็ อโหสิกรรมที่ เนาะ ให้เขานะคะ เขาก็คงเร่าร้อน ทุรนทุรายอยู่นะ กับอารมณ์ อ่านะ toxic relationship อยู่ที่เขาเขาให้มาแก้ไขนะคะ เกรซสวยสวยงามค่ะ นิ่มนวลขอบคุณด้วยความนิ่มนวลชีวิตมีแต่การให้และเมตตานะควรให้ เมตตาเขานะคะ หากมีปัญหาเจ็บปวดยากแก้ไขเกรซจะให้ความกล้าหาญคิดบวกเกรซจะอยู่เคียงข้างคุณ เพียงแค่คุณผ่อนคลาย เปิดใจยอมรับความกลัวกังวลนั้น ปัญหานั้นด้วยความกล้าหาญปรับปรุงตนยอมรับตนด้วยหัวใจจิตมีเมตตาสำนึกในบุญคุณรู้เสมอว่าเกรซนั้นยินดี เมตตาผู้คนเท่าเทียมกันเสมอให้ความ เมตตากับเขานะเขาป่วยนะคะ อ่ะตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางนะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ ชาวราศีมีนและเพื่อนๆร่วมโลกใบเดียวกันนะคะ